สวัสดีทุกคนนะครับคริสต์มาส 2025 TF2 ได้มาแล้วนะครับสมิธมาส 2025 นะทุกคน แล้วก็เขียนว่าอีเวนต์จะจบในวันที่ 7 มกรานะครับ โอเค ก็อันนี้หน้า wiki main page เลยนะครับ ก็โอ้โห เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยคริสต์มาสตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อัปเดตนี้ครับมาในวันที่ 9 ธันวา 2025 นะครับ ซึ่งมี map ใหม่จาก community นะครับ เพิ่มมาอีก 6 map แล้วก็มี cosmetic เพิ่มมา 23 นะครับ taunt ใหม่ 3 แล้วก็ Unusual Effect เพิ่มมา 20 Effect นะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมคนที่เข้ามาในช่วงอีเวนต์ช่วงนี้ก็จะ drop ถุงเท้านะครับ gift ทุกๆ ปีเขาจะ drop ถุงเท้าวันนี้นะทุกคน Additional ครับ ปืน Fertilizer ครับ ตอนนี้เราสามารถใส่ Fertilizer ได้แบบหลายปืนมากๆครับทุกคน แบบว่า Scout ใส่แบบ โอ้โห ได้แบบเกือบทุกอย่างเลยมั้ง ผมไม่แน่ใจว่ามันหมดเปล่านะ แบบใส่ได้ทุกอย่างเปล่า แต่คือแบบใส่ได้เยอะขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับ ในวิกิคือมันไม่มีรูปเลย แต่ช่วงนี้เขาน่าจะทำคลิป showcase นะครับ ก็ไปดูได้นะครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็น map 6 map ใหม่นะครับ จาก community ก็มีประมาณนี้นะครับ Abbey King of the Hill ทำไมเป็น 2 King of the Hill วะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันคือยังไงนะครับ มี Payload Control Point Payload What มีแบบ 2 โหมดแล้ว และ CPPL โอเค Payload Race Player Destruction Capture the Flag King of the Hill โอเคครับ Cosmetic ครับ หมวก อันนี้ Scout Soldier มีอันเดียว Pyro Demoman Heavy โอเค ก็ตามนี้ครับ แล้วก็ taunt ใหม่ 3 อัน โอเค แล้วก็กล่อง เอาละครับ ได้เวลามันแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map Abbey นะทุกคน น่าจะเป็น King of the Hill 2 point เปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ map ใหม่เลย
Sound check, sound check.
โอเค โอเค มี sound check ครับ
Makaba.
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในไหนนะ มีโทรศัพท์ แล้วก็มีเอ้ย มี spy มี spy สองคน มี spy Among Us อยู่ข้างบนสองคนครับ โอเค เอาแล้วฝั่งนั้น <laughs> เฮ้ย ฝั่งเราก็ cap แล้วอะ A กับ B อ๋อ นี่ไงจริงด้วยครับ มี2 point เป็น King of the Hill อันนี้ฝั่งอะไรเนี่ย
Wait, what is this map?
โอ้โห Heavy
What the hell?
จะทำไงไปดีวะเนี่ย โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถทำอะไรได้เปล่า โอ้โห Pyro สวัสดีจ้าโอเค มีทางนี้ มีทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ยเราสามารถ flank ได้ครับ สามารถ flank ได้ โอเคเฮ้ย โดน random คีอยู่ โอ้โห แต่แบบ โอ้โห กินตรงนั้นเลยเหรอเพื่อน โอ้โห Heavy Heavy <laughs> เยอะมาก อุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้โห เกือบเกือบเกือบ หมอ ช่วยด้วย
They just Ubered on nothing.
โอเค อยู่ๆเขาก็ Uber ครับ ต้องการกระสุน โอ้โหเขามาช่วยด้วย engineer ช่วยด้วย โอเคโอเคโอเค ยังไหวอยู่ โอเค สวยบินไป โอ้ค่อนข้างลำบากเฮ้ย random คีนี่ไอ้แฟน balance random คีเอ้าไม่โดนโอ้โห นั่นไม่โดนได้ไง โอเคโอเคโอเค เราต้องใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบ เราค่อยเอ้ยนี่ไง มา มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วโอเค ขอ cap ก่อนอันนี้คือ B เขียน engineer อยู่ข้างบนตรงนู้น โอ้โห ดูก่อนนะ อะไรเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่ map สวยมากครับทุกคน โอเค ไปดู A สินี่ไง A ค่อนข้างเยอะครับ โอเคโอเคเฮ้ยมาช่วยแล้ว โอเคสวยเพื่อน มา คอยอยู่ตรงไหนวะโอเคอันนี้น่าจะ A ป่ะเดี๋ยวผมขอลองดู A โอ้แมปสวยมาก มาช่วยแล้วหมอ ช่วยแล้ว โอเคหมอฮิวหน่อย ฮิวหน่อยเพื่อน โอเค หมอ โอ้ my god โอเคขอบคุณมาก โอ้โหเหลือเชื่อ เกือบแตกเฮ้ย Soldier โอเค โอ้ยสวยสวยโอ้โหยังเดินมา ต้องการเลือด โอเคสวยสวยสวย อ๋อ ยา โอเคโอเคโอเค ไม่ต้องห่วงหมอ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เยอะครับตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ โอเคพังก่อนพังก่อน สวัสดีจ้ะมีใครจ้าเอไหมสวัสดีสวัสดีโอ้ยพังหมด พังหมดพังหมดครับตอนนี้ คือเหมือนหลงทางเหมือนกัน เฮ้ย spy spy โอ้ยตามหลังแบบ <laughs> spy คนนั้น โอเค สวยสวยสวย เพื่อนเราโดนฟาดฟัน โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ เปียงก็ให้สวยงามอุ้ยยา โอเค สวยสวยสวย ตอนนี้ ต้องแบบว่าคิวจัดจัด โอเคกระโดดไปหาหวัดดีเดโมแมน ไม่ตายไม่ตายอีก โอเค โหรัวๆเลยผมยังไม่ตายเลยเนี่ย12 คิวช่วยด้วย โอเคขอบคุณมากหมอพารุอย่าเป่านะ โอ้โหนี่ไง achievement แตกเลยครับทุกคนเก็บเลือดเก็บเลือดหมอ cap ได้คือจบเลยปะ
There's a pyro on my right spawn.
แอบ cap เลยละกันแอบ cap เลยละกัน ไม่มีใครมาครับทุกคน เฮ้ย sniper โอ้โห นี่ไงแล้วไงต่อ overtime
Are you busy?
แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น Pyro โอเค Demoman low มาก แต่ผมไม่มีกระสุนว่ะ เฮ้ย อย่ามากอย่าโอ้โหเกือบเกือบเกือบ สวยงาม อ๋อ คือต้อง cap 2 point ครับทุกคน ก็ต้องให้เวลาหมด2 point เหรอ มาครับทุกคน map สุดท้ายครับ map ชื่อว่า g a p ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าไงนะ Gap Gap เป็น control point payload นะทุกคนก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค อันนี้คือฐานเราแล้วก็เป็นบอล โอเค อันนี้เป็นม้า ตอนนี้ยังไม่มี payload นะ มีแต่แบบ control point Attack Defense ที่ไม่ได้ control point อันนี้เป็นจุดแรก ฝั่งนั้นพิมพ์ภาษาจีนใส่ ไม่แน่ใจว่า payload มันจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับโอเค มีแสง Among Us นี้ฐานเขาอยู่ตรงนี้ โอเค ใกล้เริ่มแล้วครับทุกคน ขึ้นไปข้างบนดีกว่า จะจ้าเอหรือเปล่า โอ้โหจ้าเอจริงด้วยครับ <laughs> เราต้องแบบว่า sneak attack เอาสักคนหนึ่ง sneak attack ไม่ใช่เขาตายด้วย spy <laughs> โอเคเฮ้ย ใจเย็นเจนเพื่อนอย่า no ขอเล่นตัวใหญ่แล้วกัน ผมขอตัวใหญ่ map ดูแบบว่า ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะผมรู้สึก <laughs> map ที่แล้วแบบดูแบบยังโอเค โอ้โหตรงนั้นคืออะไร โอเคเขาอีนี่แล้วครับ โอ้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 ชิวชิวชิวโว้โว้ชิว โอเคหมอ ต้องการเลือดอย่างด่วนเลย โอ้โห ช่วยแล้วเพื่อน โอเค ไม่แน่ใจว่า โอเค point เราอยู่ตรงนั้นครับ แล้ว8 นาที นานเนี่ย มามามา no อย่าโอเคโอ้โหเกือบเกือบอย่าอย่าอย่าโอ้โห หมอหมอ โอเคโอ้โหเกือบแตกครับ ไม่น่าเชื่อว่าเรายังรอด โอ้โห อย่า โอ้โห ทุกคนอยู่ในความสงบ โอเค ผมจะช่วยไงอะหมอ ผมจะช่วยคุณยังไง no โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็น map แรก เอ้ย เป็น payload แล้วครับทุกคน โอเค อ๋อ โอเคเลยนะ มันก็แบบว่าจะได้ไม่เบื่อ control point เป็น Attack Defense แล้วก็เป็น payload โอเค เราฝ่ายกัน ลองดูสิ ตรงนี้ผมไม่รู้ไปถูกเปล่า อันนี้คือ อันสุดท้ายปะ อันสุดท้ายครับทุกคน เราต้องสีฟ้าต้องผลักรถมาพังไอ้เจ้านี่ครับ โอเค แต่ผมดูแล้วรู้สึกว่า map payload น่าจะ <laughs> ทำดูดีกว่านะ ผมไม่รู้คิดไปเองเปล่า น่าจะใหญ่กว่าด้วย โอ้ตรงนี้เหมือน Viaduct ไม่ได้ Viaduct ดัตโบ ออกได้ทางเดียวป่ะหรือออกได้หลายทางไม่แน่ใจ อาจจะออกได้ทางนั้นว่าแล้วโอ้โห ออกได้ทางนั้นแย่แล้ว แย่แล้วทุกคนโอเค เราต้อง อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนใจเย็น โอเคแล้วเราไปช่วยทีม โอ้เราเข้าได้ลึกขนาดนี้เลยครับ โอเคเฮ้ยเราไปหลังโอ้เพื่อนเรา flank of the year โอ้โหเราก็โดน flank เหมือนกันตอนนี้เหมือนโดน flank เหมือนกัน โอ้โห ตามมาปะ ตามมาตามมา ตามมาตามมา โอเคสวย สวย โอ้โหเอาจริงดิ แล้วน้องคีมาแล้วน้องคีกลับ โอ้ยสเกลหลังเกาหลังเพื่อนโอ้โหตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ Demoman อีกแล้วโอเคตายไปซะ โอเคมีเลือดตรงนี้เจนทุกคนอยู่ในความสงบมี sniper ด้วย จะทำอย่างไรดิ โอเคเอ้ยนี่ flank of the year หรือเปล่า อาจจะ flank of the year ครับ โอ้โหโดนหมอแทนอุ้ย sniper สวยสวย โอ้โหแย่ละอย่าหยุด ขอร้อง โอเค เดี๋ยวพอยต์สุดท้ายแล้วครับ ผมจะมาพังเจ้าม้านรกเรา โอเค โอ้โหไม่หยุดเลยครับฝั่งนั้นไม่หยุดเลยโอเค หมอ อู้ sniper อีก sniper อีก sniper อีกครับโอ้ย Soldier ก็ เยอะแยะ มีตัวข้างบนอีกโอ้โห เล่นต้องขี้ มาแล้วมาแล้ว set speed set speed โอ้ย โอ้ยวุ่นวายมากทำไมวุ่นวายขนาดนี้ โอเคโอเค sniper ตรงนู้นครับ โอเคน่าจะตายสวย นี่ไงแล้วนอมคีซะขอบคุณมาก sniper โอ้ยังจะมาอีกเพื่อน โอ้โหตรงนี้เยอะมาก นี่ไงลอนคีโอ้โห Flick of the year มอโอ้โหพลิกไม่อยู่ครับ sniper ตรงนั้นไม่มีใครฆ่าเลยช่วยด้วย โอ้ อาจจะไหวอยู่อาจจะไหวอยู่ครับ สวยสวยสวย สวยสวยงามสวยงามดีนะมี sentry โอ้ยอย่า no เอือ มาผมเล่น spy ดีกว่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าทีมจะสามารถยื้อได้เปล่านะผมได้ไปสำรวจ map ด้วย ไปข้างล่างดีกว่าโอ้ยโดนลูกหลงอีก โอ้ตรงนี้มีทางปะไม่มีโอ้โหแล้วเลือดผมเหลือหนึ่งแบบเหลือหนึ่งเป๊ะหมอ ทางตรงนี้ค่อนข้างโอ้โห ไม่นาน <laughs> ลืมดูนาฬิกา โอเคยื้อใจไว้แข็งใจ โอเคตรงนี้ผมไม่ได้เดินมาดูเลยว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคมีทางดีอยู่ โอเค ไม่รู้จะ work เปล่านะ เอ้ยมี โอ้ย Soldier น่าจะเห็น ไม่แน่ใจว่า spawn เขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ ไม่รู้เลยครับ ไม่เป็นไร เรา zap sentry ก็ได้ครับ ขอดู engineer ก่อน engineer อยู่ไหน engineer คุณอยู่ไหน engineer คุณอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเค ขอ zap เลยละกัน zap รัวๆ zap รัวๆแล้วก็ไปก่อนล่ะไปก่อนล่ะ โอเคแต่ทีมเราจะแตกแล้วครับ <laughs> ทีมเราจะโดน cap แล้ว โอเคสวย โชคดีทีมโอ้โหชีวิตโอ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้ no no อย่าหันมานะอย่าหันมานะ ไม่ต้องหันมาเข้าใจไหมไม่ต้องหันมาโอเค โอเคโอเคโอเค มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไม่รู้ จะช่วยได้จะช่วยได้เปล่า จะ โอเคโอเคสวยสวยยังได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอ้โหแล้วตรงรถคือแบบว่าแตะถึงหนึ่งคือแตกเลย <laughs> ตัวใหญ่แตกนะ2 นาที <laughs> โอเคโอเคต้องเล่นแถวนี้ละผมต้องเล่นแถวนี้ละโอเค ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีโอเค โอ้ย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 โอ้โหโหเล็งผมอย่างหนัก ไม่ไหม้ใช่ไหมโอเคตรงนี้ไม่ไหม้ ขึ้นได้ขึ้นไม่ได้ครับ ก็ยังไอ้นี่อยู่ไหม โอเคโอเคไม่สนใจแล้วครับ ไม่สนใจแล้วจะเดินช้าอย่า อย่าอย่า no <laughs> ไอตัวนี้แตกจริงด้วยครับเจ้าม้า เราระเบิดม้าโอเค อ๋อแล้วก็สลับกันครับทุกคน <laughs> อันนั้นผมขอพอแค่นี้แล้วกันโอเคครับทุกคนก็ <laughs> คริสต์มาส2025ก็มีประมาณนี้ครับก็ map ค่อนข้างจะสนุกนะครับ map แรกที่ผมเล่นค่อนข้างมันเลย โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย